ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนพบกับแนทอีกแล้วนะคะ วันนี้เห็นลมแรงๆเสียงแบบดังๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องสงสัยเลยเพราะแนทจะพาทุกคนมาเดินเล่นนั่งชิลที่หาดบางแสนนั่นเองค่ะทุกคนไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะคะ ก็คือขับรถประมาณแบบ1 ชั่วโมงอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนั่นเอง วันนี้นะคะไม่ได้มาคนเดียว นี่ เปิดตัวตันตันชื่อตันตันครับ ตันตันครับ ขอมือก่อน ขอมือ ขอมือหน่อย เฮ้ย ขอมือก่อน ทำมาหากินหน่อย ขอมือ สวัสดีก่อนเร็วมาสวัสดีครับ สวัสดีครับ เออ นี่วันนี้พาตันตันมาเดิน <laughs> เล่นที่ริมทะเลด้วย <laughs> ไม่ให้ความร่วมมือเลยนะอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะพาไปดูรอบๆกันนะ เราไปหาโต๊ะกันก่อนดีกว่า แล้วก็เก็บของก่อน แล้วจะพาไปดูบรรยากาศว่า เออตอนเนี้ยหาดบางแสนเป็นไงบ้างจ้า แล้วตอนนี้ค่ะเราก็ได้โต๊ะกันแล้วนะคะ เป็นถ้าเกิดว่ามองไปทางนู้นเนี่ยจะเป็นทะเลหาดบางแสนเลยทุกคน วันนี้นะคะ ไม่ใช่วันหยุดยาวคนก็เลยแบบไม่ได้เยอะมาก เราก็จะได้แบบสบายๆผ่อนคลายแบบ private เหมือนแบบเป็นหาดส่วนตัวนิดนึงอะไรอย่างนี้ แล้วก็อันนี้สั่งอาหารมาแล้วค่ะจะบอกว่าสดมากๆ มาดูกันว่าอาหารมีอะไรบ้างก็จะมีหอยนางรมนะคะ แบบว่าตัวก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันเลย แล้วก็มีหอยลาย <laughs> หอยหวาน หอยหวานก็ตัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะแล้วนี่เรามาดูตรงนี้ค่ะกรรเชียงปู ปูแบบว่า จุกๆ แน่นๆอย่างนี้ไปเลยนะคะไฮไลท์นี่ ปลาหมึกไข่ จะมีปลาหมึกไข่แล้วก็ปลาหมึกที่แบบไม่มีไข่ด้วยอย่างเงี้ยเออแบบน่ากินมากเลยนะคะ แล้วก็นี่น้องจุ้ง เป็นกุ้งแบบเป็นหัวแบบมันๆอ่ะเออทุกตัวเขาเคลมว่ามีแบบมีมัน ถ้าเกิดว่าไม่มีอ่ะเอาไปฟาดหน้าคนขายได้นะคะแล้วก็เขาบอกอย่างนี้แล้วก็มีความกรุบกรอบของเขาเรียกว่าอะไรนะหอมใช่ไหมไว้กินเป็นเครื่องเคียงคู่กับหอยนางรมนะคะ อร่อยมากใช่ไหมคุณแม่ ใช่ดูนะคะ ทางนู้นนะคะเป็น ปอกให้กับ
นี่นะคะดูสดขนาดนั้นถ้าไม่อร่อย
ตาล ให้ใครกินคะ
ถ้าไม่สดไม่อร่อยนะหมาจะไม่
หมาไม่กิน เดี๋ยวเราจะมากินข้าวกันก่อนดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆว่าตอนนี้เนี่ยแบบพอโควิดดีขึ้นแล้วที่ชายหาดบางแสนเป็นยังไงกันบ้าง ไปกินกันก่อนดีกว่าแค่ รสชาติมันเป็นยังไง
แซ่บมาก
แซ่บอีหลีไหม
เพราะอะไรมื้อนี้
แซ่บประเทศไทย
มื้อนี้
มือนี้ลูกเลี้ยง
เป็นอย่างนี้แหละค่ะ แหมออกกล้องแล้วแข็งเลย อยู่ตอนแรกก็พูดเก่งเลยพอให้ออกกล้องปุ๊บ เซฟเซฟ เซฟดีอร่อยเนาะอร่อยกำลังดื่มด่ำ
กลางอร่อย ของแม่พูดราคา
มารยาทอยู่ๆก็ดีขึ้นมาเฉย นี่ กินหอยกันบ้างดีกว่า
เร็วๆนั่งนี้
วันนี้แต่งตัวมาในธีมร่มที่บางแสน
นั่งลง
เรามาทะเลถูกไหมก็ต้องเป็นแบบธีม colorful สวยงาม แล้วก็มีผ้าโพก
เอานั่งลง
สวยๆอ่ะ เพราะว่าลมมันแรงเราก็จะแบบ แค่นี้ก็สวยมากธีมผ้าใบ ดูมันก็เข้ากับ <laughs> ผ้าใบไหมล่ะ เข้านะ เออ น้องผ้าใบ ปูค่ะปู อืม นี่ เยี่ยม
ปลาหมึกก็สดมากเขาบอก
บอกใครอ่ะ
ผู้ชม คุณผู้ชมปลาหมึกอร่อยมากสดด้วยค่ะ
แม่ confirm ว่า สดจริง สดจริง หอยอีกอันนึงยังไม่ได้กินเลย หอยหวาน
ใช้มือเถอะจะต้องหัก
ก็ได้
แม่ครับ
กรุบมาก หอยกรุบกรุบ เด้งอร่อยมาก ถ้าใครมีเวลาก็มา นั่งชิลริมทะเลแล้วก็กินอาหารทะเลสดๆแบบนี้ขอตัวไปกินก่อน คนเริ่มเยอะแล้วตอนบ่ายๆ ตอนเที่ยงๆ เดี๋ยวจะพาไปเดินเล่นกันจ้ะ ไปเลย นี่นะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ริมชายหาดบางแสนกันแล้ว เมื่อกี้เรากินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมก็จะมาเดินย่อย จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศตอนนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงก่อนหน้าเนี่ยเคยมาตอนที่แบบโควิดครั้งหนึ่งคนน้อยมากๆ ตอนนี้เหมือนแบบเริ่มสถานการณ์เริ่มแบบคนเริ่มเหมือนเริ่มปรับตัวอยู่กับมันได้ ดูดิทุกคนเด็กเยอะมาก คือโซนที่แนทอยู่ตรงเนี้ยคนยังไม่เยอะมากเท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าเป็นโซนทางด้านตรงนู้นน่ะ คนเยอะมากจริงๆ ดูดิแบบว่าไม่มีที่ ให้แบบว่าถ่ายรูปสวยๆเลย แต่ว่าบรรยากาศตอนนี้ก็คือประมาณแบบบ่ายกว่าๆ ปกติแดดจะร้อนวันนี้แดดไม่ร้อน แต่ว่าฝนก็ไม่ตกเหมือนกันนะ ลมเย็นมาก แล้วแบบเนี่ยคือถ้าเป็นตอนเด็กๆอ่ะทุกคนก็จะแบบมาแล้วก็จะเล่น เล่นทั้งวันเล่นจนแบบ <laughs> น้อง เล่นจนแบบว่าแบบตัวเขียวไปเลย ไม่ใช่ดำนะ คือมันข้ามดำแล้วก็เขียวไปเลย แต่พอโตแล้วมันก็แบบไม่ค่อยอยากเล่นแล้วด้วยแต่ว่าแบบน้ำเขาก็จะแบบ ไม่ได้ <laughs> ขาวใสมาก ถ้าจะหวังความขาวใสก็คือให้ไปแบบ ภูเก็ตหรือว่าไป เกาะชงเกาะช้างอะไรเงี้ยก็ว่าไปใช่แต่ว่ามันก็ใสมันใสกว่าแต่ก่อนแต่ก่อนอาจจะขยะเยอะ แต่ว่าแบบช่วงโควิดพอไม่ค่อยมีคนมาเนี่ยเขาก็จะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ฟื้นฟูอ่ะเนาะมันก็ดีขึ้นมันก็ดีขึ้นปกติโอ้โห ถุงพลาสติกเอยอะไรเอยเต็มไปหมดเลยริมชายหาดนะคะ แล้วก็บานาน่าโบ๊ทก็ยังมีอยู่อยากเล่นมากมีเจตสกีมีบานาน่าโบ๊ทแล้วก็มีอะไรที่มันเหมือนกระทะกลมๆอ่ะก็คือยังมีอยู่เหมือนเดิม คือทุกอย่างยังคงเดิม เพิ่มเติมคืออายุที่เพิ่มขึ้น แค่นั้นเองไม่มีอะไร แล้วก็ห่วงยางก็ยังมีเช่าเหมือนเดิมดูดิมันเหมือนย้อนวัยบรรยากาศมันย้อนวัยนะไปดูแบบไปเดินเล่นกันดีกว่า มันก็จะมีที่เดินมาคือลมเย็นมากทุกคน แล้วมันก็จะมีทั้งโซนที่เป็นแบบฝั่งเนี้ยจะเป็นคนที่เอาเสื่อมานั่งเองไม่ต้องเสียตังค์ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นฝั่งที่เป็นแบบเป็นร่มผ้าใบอ่ะ อันนั้นก็ต้องเสียตังค์แล้วแต่ร้านเหมือนแบบที่นั่งละ50 บาทอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สั่งอาหารได้ คือเราอะนั่งตรงนู้นแต่ว่าเราจะพาไปดูบรรยากาศ ว่าตอนนี้แบบเอ้ยคนเยอะมากขนาดไหนร้านคงร้านค้าพ่อค้าแม่ค้าเป็นยังไงอยู่กันบ้างจ้ะไปดูกันเลยจ้ะ แล้วก็จริงๆมันมีขี่จักรยานด้วยนะ ที่เราเคยมาใช่ป่ะเราจะมีขี่แบบจักรยานแบบหลาย ๆ ตอนอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่รู้ตอนนี้มีหรือเปล่าไม่เห็นมีใครจะขี่เลยอ่ะ อยากขี่ปะ ไม่เหรอ <laughs> ไม่ให้ความร่วมมือเลย คนมองเต็มเลย ดาราท่านหนึ่ง นี่ทุกคนร้านจักรยานยังมีอยู่ค่ะ เป็นร้านเช่าจักรยานชั่วโมงละ 40 บาท100อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าใครอยากขี่มากับเพื่อนหลาย ๆ คนก็มาขี่ได้เลย โหชิลจริงๆต่างชาติก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ชิลมากคืออากาศดีมากคือดีที่แบบแดดไม่ร้อน
มันจะเข้าปากเค็มเค็มเข้าปาก
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
และนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศหาดบางแสนนะคะ ที่แนทพามาดูกันในวันนี้มากินมาช็อปมานั่งชิลผ่อนคลายนะคะ weekend แบบนี้ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากหาทำเลที่แบบว่าแบบชิลๆอาหารอร่อยนะคะ บรรยากาศดีที่จอดรถก็มีเยอะมากๆและห้องน้ำพร้อมมากนะคะ แล้วก็มีทะเล ให้เล่นแบบว่ากรุบกริบด้วยนะคะ ก็มาได้เลยที่หาดบางแสนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคลิปหน้าเนี่ยจะพาไปทำอะไรไปกินอะไรหรือไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้แนทด้วยนะคะ บ๊ายบาย